พร้อมแล้วเนาะ อ้าวสำหรับวันนี้นะครับ
พร้อมครับ
เรา เรียนสุขศึกษาในสัปดาห์ที่สิบห้านะครับ ซึ่งเวลาเรียนเราก็เปลี่ยนแปลงทุกคนรู้อยู่แล้วก็คือบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมง นะครับเรื่องที่เราจะเรียนวันนี้นะก็คือเรื่องของอะไรเอ่ย เรื่องของ เรื่องของอะไรครับ
ความสัมพันธ์ของระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อ
ใช่ครับถูกต้องอ่าความสัมพันธ์ของระบบประสาทแล้วก็ระบบ
ความสัมพันธ์ของระบบประสาทและระบบต่อมไร้ท่อค่ะ
ครับผมครับอ้าวคราวนี้มาดู ให้ดูภาพก่อน นะ อ่าครูเคยให้หนูดูภาพนี้จำได้ไหม นะครับ ทีนี้มันอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวงงเนาะเอาภาษาไทยดีกว่านะครับง่ายๆตัวแรกเลยคือ ต่อม ไฮโปทาลามัสนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมใต้สมองนะครับต่อมใต้สมอง ลงมาข้างล่างหน่อยนึงต่อมทาราไทรอยด์ นะครับ แล้วก็มาต่อมไทรอยด์ นะลงมาข้างล่างอีกก็จะเป็นต่อมไทมัสนะครับ ลงมาอีกก็จะเป็นตับอ่อนแล้ว นะครับ ลงมาอีกก็จะเป็นต่อมหมวกไตนะ และ ลงมาข้างล่างเลยอันนี้ก็คืออวัยวะเพศนะครับซึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับผู้หญิงกับผู้ชายนะครับซึ่งมีอวัยวะเพศที่แตกต่างกันออกไปนะครับทุกคนทราบดีอยู่แล้ว อ่ะมาทบทวนนิดนึงครับทบทวนหน่อย อ่าทั้งหมดเนี่ยที่ครูพูดมาทั้งหมดนะครับ มันก็คือต่อมไร้ท่อ จำได้ไหมครับ เอาเงียบกริบ จำได้ไหมลูก
จำได้ครับ
เออต่อมทั้งหมดเนี่ยคือต่อมไร้ท่อนะครับ ซึ่งต่อมแต่ละต่อมเนี่ยมันมีหน้าที่ทำงานแตกต่างกันออกไป นะครับ ซึ่งแต่ละต่อมนั้นมีหน้าที่ในการอ่าเขาเรียกว่าผลิตหรือสารคัดหลั่งออกมาซึ่งเราเรียกตอนนั้นว่าฮอร์โมน นะครับเราเรียกว่าฮอร์โมน เออต่อมไร้ท่อเนี่ยมันจะมีความสำคัญคือเปลี่ยนแปลง นะร่างกายของเราต่างๆนะครับ อย่างน้อยสุดคือเรื่องของการเจริญเติบโต นะเราจะเติบโตได้ก็คือ ต่อม ใต้สมองนะครับที่เราเรียนไปแล้วนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญคือทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีการเจริญเติบโตแบบปกตินะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะ ฮอร์โมนนะครับสามารถที่จะเข้าซึมกระแสเลือดต่างๆของร่างกาย นะครับ อันนี้คือเรื่องของ ต่อมต่างๆนะครับเอาลองมาดูนะทบทวนกันหน่อยนะครับ เอาแรกเลยนะ ระบบต่อมนะครับ ต่อมใต้สมองทำหน้าที่อะไรกวางเคยตอบคุณแล้วทำอะไรครับ ต่อมใต้สมอง ทำหน้าที่อะไรเอ่ย เอาเงียบกิ๊บ ต่อมใต้สมองทำหน้าที่อะไรครับ
ไม่ทราบครับ ไม่ทราบครับ
สันจิดาตอบได้ไหมลูกกิฟตอบได้ไหม ตอบได้ไหม ถ้าไม่ทราบตอบไม่ทราบนะครับ
ไม่ได้ ไม่ทราบ
อ่าใบข้าวได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
เออต่อมใต้สมองทำหน้าที่อะไรเอ่ย ทำหน้าที่อะไรครับ
เนี่ย ฮอร์โมนหรือเกี่ยวกับฮอร์โมนหลายชนิดเพื่อควบคุมทำงานร่างกายอวัยวะต่างๆเช่นรังไข่กับอัณฑะค่ะ
อ่าจริงๆแล้วเนี่ยต่อมใต้สมองทำหน้าที่ค่อนข้างมากนะครับ อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของการควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกาย นะครับ และหลังจากนั้นก็มีการควบคุมหม่อมต่อมหมวกไตนะ อ่าไปกระตุ้นต่อมไทรอยด์นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการกระตุ้นเจริญเติบโตของ น้ำนมนะ เวลาผู้หญิงตั้งครรภ์อะไรขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นต่อมใต้สมองจะมีหน้าที่ค่อนข้างเยอะ นะครับ สุดท้ายก็คือไปควบคุมปริมาณน้ำในร่างกายเวลาเรา ปัสสาวะ นะครับ ต่อมใต้สมองจะเป็นคนควบคุมนะแล้วก็รวมไปถึงช่วยเพิ่มความดันโลหิตด้วยนะครับ อ้าวต่อไปครับต่อมไทรอยด์รู้สึกมันไม่ชัดเนาะ อ่าเอาภาพนี้ดีกว่า ต่อมไทรอยด์นะครับต่อมไทรอยด์ ต่อมไทรอยด์ นะครับนักเรียนช่วยตอบคุณหน่อยทำหน้าที่ทำอะไรครับ
ในการผลิตฮอร์โมน
ทำอะไรเอ่ย
ควบคุมปริมาณแคลเซียม
ผลิตฮอร์โมนที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเผาผลาญ
ก็คือควบคุมปริมาณแคลเซียมในเลือดครับ นะ อ่าแล้วก็เรื่องของการเผาผลาญสารอาหารในร่างกาย นะครับนั่นก็คือต่อมไทรอยด์เนาะ ต่อไปครับต่อมพาราไทรอยด์ทำหน้าที่อะไร ต่อมพาราไทรอยด์ทำหน้าที่อะไรครับ ครูกำลัง ทบทวนอยู่เนาะ ทำหน้าที่อะไรเอ่ย
ผลิตพาราฮอร์โมน
รักษาระดับแคลเซียมในเลือดค่ะ
อืมก็คือไปควบคุมระดับฟอสเฟต กับแคลเซียมในกระแสเลือดเช่นเดียวกันนะครับ อ่ามาถึงต่อมหมวกไต นะต่อมหมวกไต ต่อมหมวกไตทำหน้าที่อะไรเอ่ย ทำหน้าที่อะไรครับ เอาเร็วก่อนที่ครูจะไปเข้าเรื่องอความสัมพันธ์นะครับระบบประสาทดูที่ว่าต่อมหมวกไตเนี่ยทำหน้าที่อะไรเพราะเราต้องรู้จักหน้าที่ของแต่ละต่อมก่อนเพราะมันคือต่อมไร้ท่อทั้งสิ้นเลย ต่อมหมวกไตทำอะไรครับ
ตอบสนองต่อความเครียดของร่างกายค่ะ
เอ่อครับควบคุม น้ำเกลือแร่ต่างๆในร่างกายนะครับ ตับอ่อนตับอ่อนทำอะไรตับอ่อน ตับอ่อนทำอะไรครับ
สร้างน้ำย่อยค่ะ
ใช่
ย่อยย่อยอาหาร
ถูกต้องครับ ตับอ่อนมีหน้าที่คือสร้างน้ำย่อยนะเวลาเราทานอาหารเข้าไปปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ว่ากระเพาะอาหารเราจะสามารถบดหรือย่อยอาหารได้เลยมันต้องมีน้ำย่อยเข้ามาเป็นตัวช่วยในการย่อยอาหารเพราะฉะนั้นตับอ่อนมีหน้าที่คือผลิตน้ำย่อยออกมานะครับ อ้าวมาถึง อันสุดท้ายคือต่อมเพศ เอาอย่างนี้เอางี้ดีกว่าครูถามแยกเนาะสำหรับต่อมเพศเนี่ย เพศชาย รู้ไหมว่าอัณฑะ มีหน้าที่อะไร
<laughs>
ขำขำ เอาว่าไงพี่วัด ขำ หัวเราะได้นะครับแต่ว่าเราได้ความรู้ด้วยนะครับ มีหน้าที่อะไรครับ อัณฑะก็คือไข่
ผลิตผลิตอสุจิครับ
เออผลิตอสุจินะครับซึ่ง อสุจินั้นเป็นอ่าเขาเรียกฮอร์โมนอย่างหนึ่งที่สามารถที่จะทำให้เราสืบพันธุ์หรือเจริญพันธุ์ได้ นะครับ ผู้หญิงถามใครดีเนาะ นันทิการอยู่ไหม นันทิการอยู่ไหมครับ
อยู่ค่ะ
อ่าตอบคุณหน่อยแล้วอวัยวะเพศของผู้หญิงก็คือรังไข่เนาะรังไข่ทำหน้าที่อะไร
แม่
เฮ้ยอย่าไปถามแม่ดิ <laughs> อย่าไปถามแม่ เราเรียนเราเรียน เออรังไข่มีหน้าที่ผลิตอะไร
ไม่ตอบค่ะ
ทำอะไรเอ่ยรู้ไหม
ผลิตฮอร์โมนเหรอคะ
มี ผลิตไข่ครับ อ่ามันชื่อรังไข่มันก็ผลิตไข่ไงลูก เออ ผลิตไข่พอเวลาผู้หญิง
เอาน้ำโค้ก แก้วหนึ่ง
อ้าวน้ำโคกเอาไว้ก่อน <laughs> ครับน้ำโคกไว้ก่อนกูยังไม่หิวนะอ่าก็คือ รังไข่เนี่ยนะครับมีหน้าที่ผลิตไข่ พอหลังจากผู้ชายเนี่ยนะผลิตอสุจิมาแล้วเนี่ย เวลาอสุจิ ทำการเข้าไป ในรังไข่ได้เมื่อไหร่ก็คือเข้าไปหาไข่อะที่ผู้หญิงผลิตออกมาเนี่ย ก็จะเกิด เป็นทารกหรือเป็นเด็กหรือเป็นพวกเราอย่างนี้แหละนะครับ นะนี่คือเรื่องของ อวัยวะเพศนะครับที่มีหน้าที่ของเขา นะครับเอาละทั้งหมดทั้งมวลนะครับ คือต่อม ไร้ท่อแล้วแต่ละต่อมก็จะมีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนซึ่งฮอร์โมนแต่ละตัวก็จะทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปทีนี้ เราจะไปพูดเฉพาะ สมองหรือระบบประสาทนะครับซึ่งครูบอกว่าระบบประสาทเนี่ยมันสามารถที่จะสั่งทุกต่อมเลยนะครับในการทำงานแม้แต่ต่อมอวัยวะเพศนะครับ อ้าวคราวนี้มาดู นะครับ อันนี้คือกะโหลกศีรษะ กะโหลกศีรษะนี้ของใคร ของใครครับ
ของมนุษย์ฮะ
ของมนุษย์นะครับแหมนึกว่ากระบอกของผมยุ่งเลย นะ ซึ่งกะโหลกศีรษะนะครับ มันก็จะมี อย่างที่ครูบอกนะครับมี cerebrum ทาลามัสไฮโพทาลามัสนะครับ cerebellum นะ อ่ามีต่อมใต้สมองมีสมองส่วนกลางนะมี pons มี medulla oblongata นะครับตรงนี้นักเรียนก็อาจจะจำไม่ไหวหรอกนะครับในชื่อของภาษาอังกฤษซึ่ง นี่คือส่วนของสมองทั้งหมด นะครับซึ่งแต่ละจุดแต่ละจุดจะมี หน้าที่แตกต่างกันออกไปนะครับในการที่จะไปสั่งงานให้ร่างกายของเราทำงานนะครับในแต่ละส่วนแต่ละส่วนนั่นเอง อ่าคราวนี้นะครับ มาดู ตารางตัวนี้หน่อย นะครับมาดูตารางตัวนี้หน่อย นะ ตารางตัวนี้อ่ะดูนะครับ เขากำลังจะเปรียบเทียบให้เราดูแต่ละจุดนะ อันดับแรกเลยคือระบบภูมิคุ้มกัน นะครับ เขาบอกว่าอวัยวะต่างๆเนี่ยนะในระบบ ตั้งแต่ทารกนะจนถึงวัยเด็กนะครับ ก็จะมี ระบบภูมิคุ้มกันอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเขาดูแลรักษาก็คือจะมีการฉีดวัคซีนนะต่างๆหรือจะกินกันแล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ว่า สิ่งที่เราเอาเข้าร่างกายนั้นอ่ะมันจะไปป้องกันอะไรได้บ้างนะครับ อันดับที่สองคือภูมิแพ้นะครับ ภูมิแพ้นี่ส่วนใหญ่มันจะเกิดจากความผิดปกติของการผลิตแอนติบอดี นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามหลีกเลี่ยงในสิ่งที่เราแพ้บางคนแพ้อาหารทะเล นะบางคน อะไรอ่ะโดนมดกัดทีเดียวเป็นผื่นเต็มไม่หมดอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็น ภูมิแพ้ นะครับ บางน้อยแพ้อะไรไหมลูก แพ้อะไรไหม
ค่ะ
แพ้อะไรไหม
แพ้อากาศ
แพ้อากาศนะครับ อ่าเวลาเรา ไปเจออากาศที่ไม่ค่อยบริสุทธิ์หรือไม่สะอาดบางทีเราอาจจะเกิดอาการไอ นะหรือว่าอาจจะเกิดอาการระคายเคืองก็แล้วแต่นะครับ อ้าวทีนี้มาดูอันที่สามครับเขาบอกว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวบางชนิด ถูกนะ เอช ไอ วี ทำลาย นะครับ เอช ไอ วี ก็คือไวรัสชนิดหนึ่งที่แต่ก่อนเราได้ยินบ่อยๆคือโรคเอดส์เคยได้ยินไหมครับ เคยได้ยินโรคเอดส์ไหมลูก
เคย
อ่าโรคเอดส์เกิด
เคย
เคยครับ
จากอะไร
เคย
โรคโรคเอดส์เกิดจากอะไรครับ พอทราบไหมลูกโรคเอดส์เกิดจากอะไร
การมีเพศสัมพันธ์เหรอคะ
เก้า
อ่าเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์
ปะปะโอเย เยอะอะ
สุม
อ่านะครับ
เกิดจากการ
นะเพราะนั้นตัวนี้ต้องระวังนะครับอ่าทีนี้มาดูระบบประสาทนะ การทำงานของเซลล์ประสาทเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามันทำงานผิดปกตินะเกิดการ หัวใจเต้นเร็วตื่นตัวอะไรต่างๆเนี่ยนั่นแสดงว่า ได้รับสิ่งต่างๆเข้าไปสู่สมองยกตัวอย่างเช่นการสูบบุหรี่ การดื่มเหล้านะครับพวกเนี้ย มันจะไปทำลายระบบสมอง นะครับทำให้ สมองเราอาจจะทำงานผิดเพี้ยนไปนะครับ ต่อไปครับระบบสืบพันธุ์นะอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับเพราะว่าอภิวัตรู้อยู่แล้วนะครับระบบสืบพันธุ์ ต่อไปครับระบบกระดูกนะกระดูกที่มันมีการผิดรูปร่าง มีกระดูกผุกระดูกพรุนอะไรกันแล้วแต่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาจาก อาหารที่รับประทานนะครับ ต่อไปครับ กล้ามเนื้อ ที่ทำงานปกตินะครับจู่ๆทำงานผิดปกติไป ก็จะมาจากอาหารเช่นเดียวกันนะครับที่เราทานเข้าไปแล้ว มีผลเสียกับร่างกายนั่นเองนะครับ อ้าวทีนี้ ครูทำแผนผังให้ดูนะอันนี้คือต่อมไร้ท่อนะครับ ก็คือต่อมต่างๆนะเห็นไหม ต่อมใต้สมองต่อม พาราไทรอยด์ต่อมหมวกไต ฮอร์โมนนะจากครกอะไรกันแล้วแต่นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีต่อม ไทรอยด์ตับอ่อนนะครับต่อมเพศต่อมไพเทเนียนอะไรกันแล้วแต่นะครับ อันนี้คือตับอ่อนนะครับเป็นตับอ่อน นะ ทำหน้าที่ต่างๆ อ่าทีนี้นี่คือ ผังความคิดนะครับ ที่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะในการที่ เขาทำ เป็นต่อมต่อมขึ้นมาให้รู้ว่าเนี่ยคือต่อมไร้ท่อนะครับ ซึ่งแต่ละต่อมก็ผลิตฮอร์โมนทำหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะ อ้าวมาดู ความแตกต่างนะครับของการตอบสนองบ้าง นะครับ ดูแผ่นชาร์ตตัวนี้เนาะ อันดับแรกเลยนี่คือการเปรียบเทียบนะ ถ้าเป็นรูปแบบการสื่อสารนะครับ ระบบประสาทก็จะมี ลักษณะคือได้รับกระแสไฟฟ้าหรือสารเคมี ในการกระตุ้น นะครับ อย่างเช่นโทรศัพท์เนี้ยนะโทรศัพท์ กระแสไฟฟ้าจากโทรศัพท์นะจะทำให้ระบบประสาทเราหรือสมองเราเนี่ยเกิดการกระตุ้นขึ้นมานะครับแต่ถ้าเป็นต่อมไร้ท่อ นะมันจะเกิดจากสารเคมีก็คือฮอร์โมน นะครับ ต่อไปครับความเร็วในการสนองตอบนะถ้าเป็นระบบประสาท เขาบอกว่าตอบสนองได้เร็วมาก นะครับเหมือนเวลาเราเข็มทิ่มนิ้ว เราจะร้องอะไร เวลาเข็มทิ่มนิ้วเราร้องอะไรครับ ร้องว่าไง เออ ร้องเออเหรอ ถ้าร้องเออก็แสดงว่าเราอยู่อีสานนะครับ อ่าถ้าร้องร้องโอยก็คือเป็นไง สมองมันสั่งไง มันสั่งให้ปากเราเนี่ยร้องออกมาว่าโอยก็คือเจ็บ นะครับ แต่ถ้าเป็นระบบระบบต่อมไร้ท่อเนี่ย ตอบสนองต่อ สิ่งเหล่านี้จะช้าหน่อยนะครับกว่าจะเดินทาง ไปถึงตรงนู้นตรงนี้กว่าสมองจะสั่งนะครับก็จะช้านะ ระยะเวลาก็เหมือนกันครับ ถ้าสมอง จะมีระยะเวลาที่สั้นในการตอบสนองแต่ถ้าเป็นฮอร์โมนก็จะนานหน่อยนะครับ สารเคมีนะของในระบบสมองกับต่อมก็คือ ถ้าเป็นสารเคมีที่ใช้ในการสื่อสารเนี่ยระบบประสาทก็จะเป็นพวกสาร นะครับแต่ถ้าเป็นต่อมไร้ท่อจะเป็นฮอร์โมนซะมากกว่านะครับ อ่ามาดูครับ เขาบอกว่าระบบต่อมไร้ท่อนะทำงานประสานกับระบบประสาทนะทำงานประสานยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะ เขาต้องการรักษา ภาวะ ธำรงดุล นะครับคำว่าภาวะธำรงดุลก็คือ รักษาความสมดุลนั่นแหละ นะครับในการพัฒนาร่างกายในการสืบพันธุ์ นะครับ อันดับที่สองเขาบอกว่าเซลล์บางกลุ่มของระบบประสาทเนี่ยนะครับมีหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมน ซึ่งเป็นสัญญาณสำหรับการทำงาน นะครับของทั้งต่อมไร้ท่อและก็ระบบประสาท นะ <coughs> ครับ อันดับที่สามบอกว่ากระบวนการหลายอย่างในร่างกายเกิดจากการทำงานร่วมกันทั้งสองระบบนะครับ มันจึงสามารถทำให้ร่างกายปกติได้นะ เพราะฉะนั้น ระบบประสาทและต่อมไร้ท่อถือว่าเป็นระบบ อวัยวะภายในที่สำคัญนะครับต่อร่างกายต่อสุขภาพ ต่อการเจริญเติบโตและพัฒนาการคนเรานะครับโดยทั้งสองระบบนี้ จะต้องทำงานสัมพันธ์และประสานกันถึงจะทำให้การเจริญเติบโต และสุขภาพของเราดี นะครับ เอาละทั้งหมดทั้งมวลที่ครูเล่ามาทั้งหมดนี้นะครับ นักเรียนเข้าใจเรื่องของต่อมไร้ท่อหรือยัง เข้าใจยังครับ มีใครไม่เข้าใจถามก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปสรุปกัน ถามได้เลยครับ
เข้าใจครับ
อ๋อเข้าใจ <laughs> ตกใจนึกว่าจะถาม นะ อ่ามีใครจะถามไหมครับ เอ่อ
ไม่มี ค่ะ
ทิติมนถามไหมเอาหนึ่งธิดาเข้ามาแล้ว หนึ่งธิดาเข้าอีกแล้วน่ารักมาก ทิติมนถามไหมลูก
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ เอ่อ ศิรินดาถามไหมลูก
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับอ้าวทีนี้มาสรุปนะมาช่วยกันสรุปนะดูนะ ดูครับ ระบบประสาททำหน้าที่อะไร นะครับ หนูจะได้เข้าใจเวลาหนูไปตอบใบงานครูนะ เพราะรู้สึกใบงานจะเป็นผังความคิดมั้งใช่ป่ะ ใบงานครูน่าจะเป็นผังความคิดนะครับในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะครับของระบบประสาท กับต่อมไร้ท่อ อ่าดูนะครับ เขาบอกว่าระบบประสาท มีหน้าที่คือ ในการสั่งการ ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อที่อยู่เหนืออำนาจของจิตใจ นะครับ ข้อต่อไปครับเขาบอกว่าควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อ นะ ที่อยู่ในอำนาจของจิตใจ นะครับ ข้อต่อไปครับ เขาบอกว่ามันเป็นศูนย์สั่งการทำงาน นะครับ อันดับที่สี่ครับเขาบอกว่าสั่งการให้ต่อมไร้ท่อนั้นทำงาน นะครับ และอันสุดท้ายเลยคือ อาศัยต่อมไร้ท่อในการสร้างฮอร์โมนกระตุ้น อาถามว่าห้าข้อนี้ หนูจะถามกูข้อไหนบ้างครับ เชิญครับ อันนี้สรุปในเรื่องของ ระบบประสาทก่อน ถามได้เลยครับ อภิวัฒน์ถามไหม ถามไหมลูก
ไม่ครับ
เข้าใจเนาะ
ครับ
อ่าฟางน้อยถามไหมลูก ฟางน้อยถามไหม เงียบแสดงว่าไม่ถามนะครับ นะเพราะฉะนั้นระบบประสาทเนี่ยนะครับจะควบคุมการทำงานหลายๆอย่างนะครับในร่างกายเรา นะครับ แล้วก็รวมไปถึงสั่งเรื่องของ ต่อมไร้ท่อด้วยนะครับในการสร้างฮอร์โมนอ่าทีนี้มาสรุปอีกหัวข้อหนึ่งนะสรุปอีกหัวข้อหนึ่ง อ้าวไม่เลื่อนแล้ว ต่อมไร้ท่อล่ะมีหน้าที่ทำอะไร ตอบพร้อมๆกันครับ ต่อมไร้ท่อมีหน้าที่อะไร
สั่งการหรือช่วยในการทำงาน
สร้างฮอร์โมนกระตุ้นการทำงาน
อืม ต่อมไร้ท่อก็หน้าที่คือสร้างฮอร์โมนกระตุ้นการทำงานนั่นเอง นะครับ ทำอะไรได้อีก ต่อมไร้ท่อทำอะไรได้อีกครับ อิฟ อิฟครับ ต่อมไร้ท่อทำอะไรได้อีกลูก เออเนี่ยต่อมไร้ท่อทำอะไรได้อีกเนี่ย เห็นลูกศรที่กูชี้ไหม เห็นป่ะ ยิบเห็นไหมลูก เห็นไหม ทำอะไรได้อีก
สั่งการหรือช่วยในการทำงาน
อืม สั่งการนะครับ หรือช่วยในการทำงานนะเหมือนอ่าระบบประสาทนะครับ ก็คือสั่งการแล้วก็ช่วยในการทำงาน อ่าสุดท้ายเลยครับ ขอเป็น ใบข้าวครับ ใบข้าว ใบข้าวครับ ใบข้าว ใบข้าวยังอยู่ไหมครับ อ้าวเงียบกิ๊บ ใบข้าวไม่อยู่ ใครดีเนาะ ทิติมนอยู่ไหมลูก
อยู่ค่ะ
อ่าโอเคทิติมน ตอบคุณหน่อยครับว่าระบบต่อมไร้ท่อทำอะไรได้อีกครับ
ควบคุมเร็วให้
ควบคุมอวัยวะในร่างกายให้ทำงานประสานกัน
ครับถูกต้องครับ เนี่ยเหมือนที่ครูบอกเธอแล้วว่า ต่อมทุกต่อมนะ มันก็คือต่อมไร้ท่อนะครับซึ่งทุกอย่างจะต้องทำงานประสานกัน นะครับ ต่อมใดต่อมหนึ่งถ้าทำงานผิดเพี้ยนไปหรือมีปัญหาเราต้องรีบทำการ รักษา เพื่อให้ทำงานได้ปกติถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว ร่างกายมนุษย์เราก็จะผิดปกติ นะครับ เอานะ ครูสรุปไปแล้วนะครับก็คือระบบประสาทนะ มีหน้าที่แบบนี้แบบนี้นะครับ แล้วก็ระบบต่อมไร้ท่อทำแบบนี้แบบนี้เพราะฉะนั้น ครูเชื่อมั่นว่าหนูคงจะสามารถทำใบงานที่ครูให้ไปได้เนาะ มีใครคิดว่าทำไม่ได้มีไหม มีไหมครับ รัญชิดาไปเที่ยวไหนเอ่ย
ไปตลาดนัดค่ะ
อืมฝากซื้อขนมให้ครูด้วยเนาะครูหิวแล้ว <laughs> อืม เอาว่าไงครับ ครูสรุปให้แล้วมีใครคิดว่า ทำใบงานได้หรือไม่ได้ช่วยบอกด้วยครับ อ้าวถ้าไม่มีครูคิดว่าทุกคนทำได้เนาะฝากนะครับสุดท้ายเลย หนูช่วยเอางานที่หนูทำเสร็จแล้วถ่ายรูปนะครับลงมาในไลน์กลุ่ม นะที่ที่เราสร้างกันไว้นะครับ ส่งมาในอะไรนะ ไลน์กลุ่มหรือเฟซนะทิติมนหนูทำอะไรให้คุณนะ
ในเฟซค่ะ
อ่าในเฟซนะครับมันจะได้งานจะได้ไม่หายลูก นะแล้วเดี๋ยวครูจะนัดหมายให้ส่งตัวจริง นะครับตอนนี้ส่งมาได้แล้ว นะครับทยอยส่งได้เลยเพราะว่าถ้าเธอส่งช้าครูตรวจไม่ทันนะครับเดี๋ยวคะแนนให้ไม่ทันนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับครูขอจบการนำเสนอการสอนออนไลน์ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับครับ